โรคแรกที่คิดถึงได้นะคะ ก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินปัสสาวะโดยตรงค่ะ ยกตัวอย่างเช่น โรคต่อมลูกหมากโตนะคะ ซึ่งก็จะเจอในผู้ชายนะคะ วัยกลางคนขึ้นไปจนถึงวัยสูงอายุนะคะ ก็คือถ้าต่อมลูกหมากโตมันก็จะกดเบียดบริเวณท่อปัสสาวะทำให้ปัสสาวะไม่สุดนะคะ ต้องออกแรงเบ่ง พอในตอนกลางคืนเนี่ยมันก็จะมีปริมาณปัสสาวะที่เหลือค้างอยู่ ก็อาจจะทำให้เรารู้สึกปวดปัสสาวะได้บ่อยนะคะ แล้วก็ต้องลุกขึ้นมาฉี่ตอนกลางคืนได้ค่อนข้างเยอะค่ะ หรือว่าจะเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับการติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพวกกระเพาะปัสสาวะอักเสบก็จะรู้สึกปวดปัสสาวะตลอดเวลานะคะ แล้วก็รู้สึกฉี่แสบขัด เวลาไปฉี่ก็รู้สึกฉี่ไม่สุดสักทีนะคะ ก็ต้องตื่นมาเพื่อจะลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆค่ะ รวมไปถึงโรคที่เรียกว่าโรคกระเพาะปัสสาวะไวเกินค่ะ ก็จะรู้สึกว่าปวดปัสสาวะตลอดเวลานะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่มันก็จะเป็นทั้งวันได้เลยนะคะ สำหรับโรคเนี้ยก็จะต้องลุกไปเข้าห้องน้ำบ่อยๆ ทั้งในกลางวันแล้วก็กลางคืนค่ะ ต่อมานะคะ ก็คือโรคที่เกี่ยวข้องกับฮอร์โมนในร่างกายนะคะ ก็คือที่เจอบ่อยเลยนะคะ ก็คือโรคเบาหวานค่ะ ซึ่งมันก็จะเป็นตัวบ่งชี้อย่างหนึ่งของคนไข้โรคเบาหวานเลยนะคะ คือมีอาการปัสสาวะบ่อยตอนกลางคืนค่ะ ทั้งคนที่รู้ตัวแล้วว่าเป็นเบาหวานนะคะ กับคนที่ยังไม่เคยถูกวินิจฉัยว่าเป็นเบาหวาน แต่ว่ามันก็เป็นอาการหนึ่งที่บ่งบอกว่าในร่างกายมีน้ำตาลเยอะนะคะ เพราะเวลาที่เลือดไปเลี้ยงที่ไตแล้วก็มันก็จะมีการกรองออกมาเป็นปัสสาวะ น้ำตาลในเลือดที่มันเยอะเกินมันก็จะถูกกรองออกมานะคะ ในท่อปัสสาวะหรือว่าในกรวยไตด้วยนะคะ ทำให้น้ำตาลที่ออกมามันดึงน้ำตามออกมาด้วยนะคะ ดังนั้นคนไข้ก็จะมีอาการปัสสาวะบ่อย ปัสสาวะเยอะ แล้วก็คอแห้ง หิวน้ำบ่อยด้วยนะคะ ก็จะมีอาการพวกนี้ร่วมกันด้วย ในคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วนะคะ รู้ตัวว่าเป็นเบาหวาน ก็ต้องสังเกตด้วยนะคะว่ากลางคืนน่ะลุกมาปัสสาวะกี่ครั้ง ก็คือถึงแม้ว่าจะได้รับการรักษาไปแล้ว แต่มันก็มีโอกาสที่น้ำตาลในเลือดมันจะสูงเกินเกณฑ์ที่กำหนดนะคะ ถ้าได้ลุกขึ้นมาปัสสาวะมากกว่า 2 ครั้งขึ้นไปใน 1 คืนอันเนี้ย หรือว่าก่อนหน้านี้ไม่เป็นเลยแล้วเพิ่งมาเป็นช่วงเนี้ย ให้รู้ไว้ว่าน้ำตาลในเลือดอาจจะสูงก็ได้นะ ให้ไปตรวจเลือดดูน้ำตาลอีกทีหนึ่งค่ะ พอมีโรคเบาหวานแล้วอีกโรคนึงที่นึกถึงได้ก็คือโรคเบาจืดค่ะ โรคเบาจืดก็คือเป็นโรคที่มีการดูดกลับของน้ำที่ท่อปัสสาวะได้น้อยนะคะ เพราะว่าขาดฮอร์โมนค่ะ ทำให้ร่างกายต้องสูญเสียน้ำแล้วก็เกลือแร่ออกมาวันละเยอะๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งถ้าในคนปกติเนี่ยก็จะฉี่ออกมาอยู่ไม่เกิน 1-2 ลิตรต่อวันนะคะ แต่ถ้าในคนโรคเบาจืดก็จะฉี่เยอะกว่านั้นนะคะ ประมาณวันละ 13-20 ลิตรเลยทีเดียวเยอะมากๆเลยนะคะ ต่อมาก็อาจจะทำให้เกิดโรคแทรกซ้อนอื่นๆตามมาได้เหมือนกัน ถ้าสังเกตว่ามีการปัสสาวะเยอะปัสสาวะบ่อยนะคะ แล้วก็สีของน้ำปัสสาวะค่อนข้างที่จะจางมากๆเนี่ย อันนี้อาจจะต้องไปตรวจกับแพทย์ละค่ะ ต่อมาที่คิดถึงได้นะคะ ก็คืออาจจะมีภาวะของโรคหัวใจแล้วก็โรคไตนะคะ ซึ่งโรคหัวใจก็จะเป็นพวกโรคหัวใจล้มเหลวนะคะ จะมีอาการบวมน้ำค่ะ แล้วก็อาจจะปัสสาวะเยอะในช่วงกลางคืนได้นะคะ ส่วนเรื่องของโรคไตนะคะ ไตมีการทำงานผิดปกติค่ะ ก็อาจจะมีภาวะปัสสาวะเยอะในตอนกลางคืนได้เหมือนกันค่ะ หรือว่าอาจจะเป็นโรคที่เกิดความผิดปกติของระบบประสาทนะคะ ยกตัวอย่างเช่นพาร์กินสันค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อที่มาควบคุมกระเพาะปัสสาวะมันผิดปกติไปนะคะ ก็อาจจะทำให้รู้สึกปวดปัสสาวะตลอดเวลาอะไรพวกนี้ได้นะคะ แล้วก็ลุกมาปัสสาวะในตอนกลางคืนได้ค่อนข้างเยอะค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ต้องสังเกตตัวเองด้วยนะคะ ว่าที่เราปัสสาวะบ่อยๆในตอนกลางคืนน่ะ มันเป็นแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งหรือเปล่านะคะ ถ้าเป็นแค่แบบวันสองวัน อันนี้อาจจะไม่ผิดปกติอะไรนะคะ เราอาจจะไปทำอะไรมายกตัวอย่างเช่น ดื่มน้ำเยอะก่อนนอนนะคะ หรือว่าในช่วงนั้นมีอากาศเย็นนะคะ ก็จะทำให้รู้สึกปวดปัสสาวะบ่อยในตอนกลางคืนได้เหมือนกันนะคะ รวมไปถึงใครที่ชอบดื่มกาแฟ ดื่มเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน มันก็จะมีฤทธิ์ในการขับปัสสาวะนะคะ ดังนั้นถ้าดื่มในช่วงเวลาที่ใกล้จะเข้านอนแล้ว ก็มีโอกาสที่จะตื่นมาฉี่ตอนกลางคืนได้เหมือนกันนะคะ หรือภาวะตั้งครรภ์ถ้าอายุครรภ์เยอะๆนะคะ ลูกหรือว่ามดลูกกดเบียดกระเพาะปัสสาวะ ก็จะทำให้รู้สึกปวดปัสสาวะได้บ่อยนะคะ โดยเฉพาะในเวลากลางคืนก็ต้องตื่นขึ้นมาฉี่ได้ค่ะ หรืออีกอันนึงที่คิดถึงได้นะคะ ก็คือการกินยาขับปัสสาวะค่ะ โดยเฉพาะถ้ากินยาขับปัสสาวะในช่วงหลังบ่าย2เป็นต้นไปนะคะ แล้วก็นอนในเวลากลางคืนเนี่ย มีโอกาสที่ฤทธิ์ของยาขับปัสสาวะมันจะยังตกค้างอยู่นะคะ แล้วก็ทำให้รู้สึกปวดฉี่บ่อยๆในตอนกลางคืนก็ได้เหมือนกันนะคะ ดังนั้นในคนที่จำเป็นต้องกินยาขับปัสสาวะนะคะ ตามแพทย์สั่งนะ ไม่ใช่ไปหาซื้อกินเองเนาะ เช่นในคนที่เป็นโรคนะคะ เช่นโรคหัวใจหรือว่าโรคไตอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการกินยาขับปัสสาวะ ดังนั้นควรที่จะกินในเวลาตอนเช้านะคะ แต่ว่าถ้าหมอสั่งวันละ2ครั้งก็จะเป็นตอนเช้ากับตอนเที่ยงค่ะ ตอนเที่ยงก็ไม่ควรที่จะเลยไปเกินบ่าย2ค่ะ เพราะว่าฤทธิ์ของยามันก็จะอยู่ได้ค่อนข้างนาน อาจจะลุกมาฉี่ตอนกลางคืนได้บ่อยเหมือนกันค่ะก็ถ้าใครสังเกตตัวเองนะคะ ว่ามีการลุกมาปัสสาวะบ่อยๆในตอนกลางคืน แล้วก็เป็นติดต่อกันเป็นระยะเวลาหนึ่งนะคะ อาจจะสัปดาห์นึงเดือนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็มันทำให้รบกวนการใช้ชีวิตด้วยเหมือนกันเนาะ เวลาที่เราตื่นมาปัสสาวะมาฉี่ตอนกลางคืนน่ะ กว่าจะกลับไปนอนแล้วก็หลับอีกทีนึง บางคนที่มีปัญหาเรื่องการหลับมันหลับยากอยู่แล้วเงี้ยค่ะ มันก็อาจจะรบกวนการใช้ชีวิตเราได้เหมือนกันนะคะ ถ้าสังเกตดูแล้ว แล้วก็ดูปัจจัยอื่นๆที่กล่าวมาว่าไม่น่าเกี่ยวว่าจะทำให้ปัสสาวะได้บ่อย อันนี้ควรที่จะไปพบแพทย์นะคะ